นนวันที่2กุมภาพันธ์ีพุทธศช2568เป็นวันที่31ที่ข้าพเจ้านางสาววันิพาพุดมากขอถวายเสียงสวดสาธยายบทพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยมชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเธอบทที่หนึ่งบทสวดชุม,มนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุรดราคันตุเทวตาสัทธรรมมุนิราชัส,สสสุนันตุสักขโมขทงังสักเคกาเมกุวเปติริขีรากัตเตจัททลิเขวิมานน ทีเปเเรัเถจคามตารวรา,าหัาเนเคหาวัตุงหิเขเ,เตทิพมมาจายันตุเทวาชาลาทธารสวิสเมยักขะทำพันธะนาคาทิฐันตาสันติเกอย่างมุนิวระจัดนังสาธะโวเมสุนันตุธรรม,มสวนรา์กาวยยัมพนันตา ธรมสวนกาโลอยัมพันตาธรรมสวนกาลวยัมพันตาบททีท่สองบทปูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนะพุทธทางอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยานะอิมินาสกาเรนะสฆคงอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอระหังสามาสพุตัพวพระขาว่าพุทธทงพระขวาววันตังอภิวาเท สวาคาโตภวพะขาวตาธรรมูธรรมังนามสาสีสุปฏิปันโนภระขาวโตวสาวกสังโฆสังฆังนามามิบทที่สี่บทสวดนมัสการสิทธิคาถานโมต,าาตัสสะภระขาวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัาสสะนโมตัสสะภระขาวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพระขะวโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณะมปะณะป่าทะพุทธังสรณงนังฆามิธรรมังสรณะังฆามิสังฆังสรณะนังฆามิทุติยมปีพุทธังสรณนังฆามิทุติยมปีธรรมังสรณะังฆามิทุติยมปีสังฆังสรณะังฆามิตาติยมปีพุทธังสรณะังฆามิ ตาติยัมปิธรรมังสารนังคชฉามีตาติยัมปีสร้างคังสารนังคชฉามีบทที่6บทสวดสัจจกครยยาคาถานาถิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวะรังเอเตนาสัตวะเชนะสุธทิเมหงตุสัพพทานาถิเมสารนังอันยังทำมูลเมสารนังวะรังเอเตนาสัตวะเชนะสโธทิเมหงตุสัพพทานาถิเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวะรัง เอเตนะสัจะว่าเชนะโสนเมหุนตูสัพพทาบทที่แปดบทสวดมหาสมัยสุเอวเมสุกลางเอกลางสมัญพระกว่าสักเกสูวิหารติปิลวัตุสเนมมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัตทิมปัญจมาเตหิพิสูสเตหิสัพเพหว่าอรหันเตหีทาสาหีจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนาชนิสเติตาหุนเต พระวันตามทัศนาญาภิกขุสังฆาจารัแถโคจตุนาสุทาวาสกายกานังเทวนางเอตาท่าหูเสีอายังโคพระขวาสเกสุวิหารติกเปละวัตโศสมินวะหาวเนมหาตาภิกขุสังฆัฆเนะสศทิปัญจามาเตหีภิกขุสเตหิสเีเหว่าอรหันเตหิทาสสหีเจโลกทาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาหุนติ พระขวันตังทัศนายยะภิกขุสังคันจะยันนูนดาไมายังปีเยนาพระขวาเตนุพาวาสังกับมิแตยะยามาอุปะสสังกับมิตว่าพระขวันโตสันติเกอิปัดเจกาทาถาภา,าเสยยามาติอัตโขตาเท,าทวตาเสยยาถาปีนามานามาภลาวาปุริโสสัมมาชิตตังวาพาหัง ปัสสาริตังวาพาหังสัมิเฉยยะเอวเมวาสุทาวาเสสุเทวสุอัตตราหีตาพระขวโตปุระโตปาตุระหังสุอัถโคตาเทวตาพระขวันโตตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทธังสุเอกมันตังทิตาโคเอตาเอกาเทวตาพระขวันโตสาิเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมมโย ภาวะสนสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมะหาอิมังธรรมะสัมมยางทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาพระขาวโตสัตถิเกอิมังคาถังอภาสิตตัตราภิเขวุสมาทะหังสูจิตตังอัตโนออชุกามกังสูสารีสารถีวาเนตานิข้าหิตาวา อินทริยานิรักข um ันติบันทิตาสิอัตถโคอัปราเทวตาพระขวัตโตสัติเกอีมังค่าถังอาาสิเจตวาขีลังเจตวาปรีคังอินทขีลังโอหาจะมาเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจากขุมมาตาจะกสุทันตาสุสูนาคติอัตถโคอัปราเทวตาพระขวัตโตสัติเกอีมังค่าถังอาาสิเยเจจิ พุทธังสารนังคตาสัตินาเตคามัสคพิสันติอัปยาภูมิปหายามิมนุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติอัถโคพระเขาวาภิกขุอามันเตศเยปุยเยนาภิขเวทัสสาสุโลกะาตุสุเทวตาสัตยิปติตาโหติตถาคตังทัศนายาภิกขุสังคันจายเยปิเตภิขเว อัเหสุงอัตติตามัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกวันตานางเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอัเหสูงเสยย่ถาปีไมยหังเอตาราหีเยปีเตพิขเวพวิสันติอนาคตะมัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระกวันตานางเอตตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปปติตา พระวิสันติเสยยถาปิมายหังเอตาราหิอาจิกิสามิพิกเวเ <c oughs> ทวกายานางังนามานิกิตยิสามิพิกเวเทวกายานางังนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายานางังนามานิตังสุนาถาสาธุกางมานาสกะโรธาภาศิสามิติเอวังพันติเมพันเตติโค เดพิโคพระเขวาพระขว่าโตจัดสัจจัดโสสูงพระขวาเอตตะทวจัสศีโลกัมานุกัสสามิยาถาภูมาทาตัะฐานสิตาเยชิตาคิริคภะรังปะหิตตาสมาหิตตาปุถุสีหาวาสารีนาโลมะหังาสิสัมสัมพุโนโปทาตัมมนาสาสุทธาวิปัสนะ นาววลาวิญโยปัญจสตเยัยตววันเนกปิลวัฏทเวตตโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิภวูเตจะอัตตปมกรุงสุตวาพุ้ทัสสะสานังเอตเอสัมปาตุระหูยารังอมนุสสกัสนาคทสนังอปเปเกสตัมัทธคุงสหัสสังอาถาสันตริงสตังเอเก สังส מ ังสัสานังอมนุสานามัทฐสุมอปเปเกนันทานันตามัฏฐคุงทิสาสัพพาพุทธาอหุตันจะสัพพังอภิญญายะวะวกิตตวาน่าจักขุมาตัโตอามันตยีสัทธาสาวกเกสัเนีรเตเอวกายาอภิกันตาเตวิชานาทาภิโกเยโวหังกิตตายิสามิคิวราหิอันุปุพโส สัตตสหัสสะววัพยะขาภุมิมากปิลวัฒวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสีโนโมธมานาอภิกามุงพิขุนางสมิติงวะนนางจัสาหัสสาเหมาวตายะขานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสันสีโนโมัมานาอภิกามุงพิขุนางสมิติงวะนนางสาตาคิรา ติสาหัสายัขานาตวันนิโนอิธิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสันสีโนโมธมานาอภิการมุงพิภุนางสมิติงวะนางอิเจเตโสรสหัสายักขานาตวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสันสีโนโมธมานาอภิการมุงพิกุนางสมิติงวะนางเวสาพิตาปัจจสตายักขานาตวันนิโนอิธิมันโตชิติมันโตวันนวันโต ยสังสินนมโมธรมานาอภิการมุงพิขุนนางสมิติงวนางกุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลลสะนิเวสนัางพิญโยนางสัตตาสหัสังยักขานางอปิยิปุราสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสภาฆาสมิติงวนางปุริมัจจะที่สังราชาทัตตารัตโถภาษาสติคันธมพานางอธิปติมหาราชายาสินโตโอตาสิปัสสะปะหโว อินทามมานามามหาพาราอิท ma ิมัโตชติม ah ah ัโตวันเาวันโตยัสันสินโนมโมธัมมานาอภิการมูพิขูนางสมิติงว่านางทักขีนางจาที่สสงราชาวิรูราหูตับปะสาสติกุมพันธานางอาิปติมหาราชายัสันสีโสบุตรตาปิตตัสสะพระหววอินทามนานามามหาพาราอิทิมัโตชติมัโตวันเาวันโตยัสันสินโนมโมธัมมนาอภิการมูพิขุนางสมิติงว่านาง ชิมันจาที่สังราชาวิรูปคู่ภาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสภพะโวอินทนานามาหันปลาอิติมันโตชุติมันโตวันนนวันโตยสันสโนโมธรรมานาอภิกามุงพิกูนางเสมิติงว่านางอุตตราชที่สังราชากูเวโรตัดภาษาสติยักานางอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสภพโวอินทนานามาหันปลาอิติมันโตชุติมันโต วันนาวันตัวยสันสีนมโมเท่าน้มานาอภิการมุงพภิกขุนางสมิติงว่านางโพริมัททิสังดัตตารัตโถเทศินเนนาวิโรหโกปจิเมนาวิโรปโคกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสปันตาจตุโรทิสาทันทลัมมานาถังสุวันเนกปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจัตสิกาทักษะท้า มายาภุเตนทุเวเตนที่วิปุจวิปุโตสหาหะจันทานุกามาเสโทจานิกิน,นิคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจยะเทวสุตโตจาปาตารีติตเสโนจะคขันธโพนารราชาชโนสโภอาคุปัจ,จาสิขโคขเจวะเต็นพรสุริยวจรสาเอเตจันเยจะราชานุพันธมภาสาหาราชุพิ โมธมานาอภิการมูพิขุนาสมิติงวนังอัฐาโคนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกากมพาสัสราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตารัตถาจะอาคูนาคายาสัตสีโลเอราวันโนมหานาโคโสปาฆาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสหหสายักขา หรันติทิพาธิชาภักคิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวะนามัมัจจปัตตาติตาราสุปันนาอิติเตสะมามังภะพยันตธานาคาราชาณามสีสุปันนโตเหมามกาสีพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวะยะหะยันตานาคาสุปันนาสารณะมัตตังสุพุทธัง วิชิตาวาชิวรหัตเถนะสุสมุทังอสุราสตาพาตารวาสาวเสเตอิทธิมัโตยสันสีโนกาลากัญชามหาพิสมาอสุราทานาเวคาษาเวปาจิตติสุจิตติจมหาราโธนัมจีสหจะตันจะปาลิปุตปุปกัปตานางสัพเทเวโรจนามกา สันในไงเตวาพระลิงใจนาตราหัวพระธรรมุปาลมุงสโมทาสามารถจโอธานิพันธันเตพิกขูนางสมิติงว่านางอาโปจาเทวาปัทวีจาเตโชวายโยตธาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสมโมใจยะสัสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสันสีโนทัศเสเตทัสะทธากายาสัพเพในนัตตะวันิโนอิทิมันโตชติมันโต มณเฑวันเตยสันสินนมุทมานาภิกามุงภิกขุนางเสลมิติมวานังเวณทูจเทวาสาลีจ่าอสมาจัตุเวยามะยะมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาโคปุรกิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาโคปุรกิตาอัคคตาณิปุรกิตวาอาโคมันทวะลาหกาวาสุวัสุนางวาสโวเสโธ สโคปะปาคะปูรินทัโททัเสเตทาสภากายาสัพเพนานาตะวนันนิโนอิทิมันตุชิติมันตวนาวันตุยสันสีโนโมธรมมานาอภิกรรมุภิขุนางสนม,มิติงวานางถาภูยะถาภูทเทว,วาชรามาัคคิสิขาริวาอาริอ,ร,อริทักาจจโรชาจะอมุมาบบาุพพานิสภาสีโนวารุณาสหาธรรมจาจะอจุตาจะอาเนชากา สุเลยยายรุจิราอาคูอาคูวาสเววะเนสิโนท่าเสเตท่าสทากายาสเพนนันาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสินโนโมทมานาอภิกามุภิกูนาสุนิติงว่านังสัมมานามหาสัมมานามนุษสามนุสุตมาหินทาปะทุสิกาอาคูอาคูมันฑ์ปะทุสิกาอะถาโคหารโยเทวาเยจารหิตตวะสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวา ยสันสีโนท่าเสตท่สัากา g ยาสัพเพนานาถาวรนิโนอิทิมันโตชิติมันโตว,วันวนวัานโตยาสัน,น,นสีโนมูธมานาอภิการมูพิกุนังสินิติงวนังสุการกัรณมหาอรุณาอาคูเวฆ้าสนะนาสาสาหะโอทากะคันยะหากโมคขาอาคูเทวาวะวักิกะวะวิจักขนาทักษัทามันตาหารคชานิสกาจะยาสันสีโนทักนายะ อาคาปัจโนโยทิสาภวิสติทัศเศทัศากายาสพเณนัตตะวันนิโนอิพิมันโตจิติมันโตวันเนววันตัวยสันสินโมโมทมมานาอภิการมุพิขูนางสมิติวันนางเกณียาดุสิตายามาการตักกาจะอายะสันสีนสัมพินทิตักกากามเสถาโชตินามาจะอาสวะหิมมาราติโนอาคูอาถาคูปรณนิมิตา คาเสตเขาสะากายาสะเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตหันนาวันโตยะสันสินโนโมทัมนาอภิตราโมทุกขังสันนิติมวะนังสทเทเตเทวานิกายาสะเพนานัตตะวันนิโนนามันว่าเยนหาอันคันฉุงเยจังเยสัทธิสาสาหะปาวุสัทธะปาวุทธาชาติมักขีลังโอตัโอตมมะตินนามะนณาสวังทะเขโมคะ ตะรังอาาคังจันทวังอสิตาติตังสุพรามาปรมัตตตมามัตมมโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสันนางกุม,มารโรติสโจสจ่าโสปาคาสมิติงมนางสหสัสสพรมโลกานามหาพรมาติพิตะิติอุปป,ปัปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสันสิสโสทัสสัทธิอิสราอาโคปัญจะก,ก่าวว่าสัตวติโน เตสันจะมัชโตอาคาหาริหาริโตปาริวัติปาริวาติริโตเตจาสเพออาภิกกภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาราเสนาอภิกามมิปัสสปัสสะกันนาหัสะมันทิยาเอถากันนาหัตถพันทัทธะราเคนาพันธมทัทธุโวสัมมันตาปริวารีามาโว มุจจิทะโกจินางอิติตัทฐะมหาเสนกันนหหเสนาอาเปสหาหิปานินาตาละมหาัจะาสารังกันตะว,ว,วานวานาเพระวังยะถาปาวุสโกเมคโคฐนายันโตสาวิชุกโกตัทาสโสปาจุทาวาติจักกุโทอาสยางวาเสตจจาสัพพังอภิญญายะวะวิกตวา,วา จักรมาตโตอามาตันตยิสัทธาสาวเกทาสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิโโวเตอาจักเตจัตับปรมมะเการงสุทวาพุทธศา,าสาสนังวีตาราเคหิปักกามุงเนสังโรมัมปิอัจชายุงสัพเพว,วิชิตะสังคามาพยาติตายสังสีโนโมทันติสหพปูเทเตหิสาวเก สาวกาเตชะเนุตาตี